สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมีรถมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผม เป็นรถกลุ่มที่ราคาไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับเกียร์เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันเจ็ดจุดสองพันแปด นะครับผมเป็นรถบ้านนะครับเพิ่งได้เข้ามา คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพขอนแก่นนะครับระยะทางเกือบห้าร้อยกิโลนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับตัวเครื่อง เกียร์ไปด้วยนะครับผมเครื่องดีครับคันนี้ ฟังราคาเลยนะครับผมคันนี้ผมขายตัดเงินสดนะครับที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมครับ ราคาไม่แพงครับแต่ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับผมครับ คันนี้ภาษีนะครับ เดือนมีนาคมนะครับปีหกหกนะครับอีกยาวนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับอันนี้ตรงนี้รับประกันนะครับ ครับ ท่านซื้อไปครับเพราะว่ามีการชนหนักหรือติดแก๊สนะครับอันนี้ซื้อคืน เต็มจำนวนเลยนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง ครับสะอาดดูดีครับข้างใน ข้างหน้าเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กคู่ ถุงลมคู่นะครับเจ้าของเดิมติดดิฟมาด้วยนะครับ ครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าติด เพื่อเพื่ออะไรนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับสิงหาเดือนศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวรถ คันนี้พิเศษนะครับคือเจ้าของเดิมเขาติดเครื่องเสียงมาเพิ่มนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดให้ฟังนะครับเสียงดีมากนะครับ มีใส่เบสใส่อะไรมาให้ด้วยนะครับ ขยายลูกเจ็ดสองตัวนะครับ ใครที่ชอบแบบฟังเพลงนะครับ ครับคันนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับนี่ ผมพามาชมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เปิดให้ดูทุกบานนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตู้ที่เห็นจะเป็นตู้ซับนะครับผม ไม่ใช่ถังแก๊สนะครับเป็นตู้ซับนะครับ เอามาดูท้ายนะครับ ท้ายก็เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมไม่มีชนท้ายนะครับคือถ้าชนท้ายมาข้างหลังก็จะไม่มีรอยไม่มีตรงนี้นะฮะ ถ้าถ้าถ้าชนหนักมานะฮะอันนี้คือเดิมๆนะครับคันนี้ ครับเดิมๆเลย แม่แรงก็อยู่ในถุงนะครับในถุงก๊อบแก๊บนะครับ ครับ อ่าจริงๆเบาะเบาะเบาะแถวหลังก็ปรับเบาะได้นะครับ ครับ ปรับเบาะได้ครับ เวลากดเปิดเบาะข้างหลังก็เปิดตรงนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ แม็กเป็นแม็กแต่งสิบห้านะครับขอบสิบห้านะครับ ครับ เบาะยังสภาพดีนะครับ ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ สีก็มีเก็บมาบ้างนะครับผมแต่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับสี เก็บมาตามอายุอาจจะมีแดดเลียแดดอะไรบ้างนะครับ ก็ตามอายุรถสิบกว่าปีนะครับก็จะมีบ้าง นี่นะฮะ ตู้นะครับโอ้โหครับนี่ เพิ่งติดมาใหม่นะครับ แอมนะครับข้างล่างอาผมผมจะกระจกไฟฟ้าสีบานนะครับกระจกข้างปรับไฟ ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าครับผม ไม่แสนแปดนะครับคันนี้ อันนี้ครับเป็น อาร์คฝั่งประตูคน บานคนขับ เดิมนะครับเดิมทุกบานนะครับ ผมเปิดไม่แพงเพราะว่าผมเน้นเน้นขายเร็วนะครับครับคือ อ่าท่านที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็เดี๋ยวผมขอมันจะมีราคาจัดอีกรอบนึงนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตขายเป็นเป็นเงินสดไปก่อนนะครับ กำไรไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าขอเน้นเน้นเร็วนะฮะ ครับ โอเคนะครับ ครับอ่ะเดี๋ยว ผมจะพาสตาร์ทเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับเกียร์ธรรมดาเวลาสตาร์ทเราต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ เป็นรุ่นรุ่นนี้นะฮะครับ เอาดูเลขไมล์นะครับไมล์แสนแปดนะครับ ครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ แอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ครับแอร์เย็น อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเปิดเครื่องเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมห้องห้องเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อ่าครับผม มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับอาจจะมี เติมนะครับ ครับตอนนี้ถ่ายตอนค่ำหน่อยนะครับอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า เครื่องเดิมนะครับเดินเรียบนะครับ ครับ อัตราเร่งดีอยู่นะครับคันนี้ ใช้ได้เลยครับผม โดยรวมก็ถือว่ารถสวยนะครับผม อาจจะมีไปเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับผม ครับ อ่ะมา มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับมาโชว์โชว์เครื่องเสียงซะหน่อยนะครับผม อันนี้ผมใส่ ยู เอส บี นะครับ เลยนะครับ ก็ กดปิดตรงนี้ไว้ อันนี้เสียงเบสนะครับ จะขอปรับปรับนิดนึงก่อนนะ โอ้เสียงเบส อ่ะ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมพวกปรับเสียงปรับอะไรนะ ครับ ก็ถือว่า เสียงเบสเสียงเสียงก็โอเคนะครับผม ครับสำหรับรถเล็กครับติดมาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับผม ครับ อ่า โอเคนะครับ อ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะครับผม ขอดับเครื่องเลยนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับรถไว้ใช้งานนะครับคันนี้อ่ะขอแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมขออนุญาตขายเป็นเงินสดก่อนนะครับที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าส่วนรถนี่ผมขออนุญาตเป็น ขอขอเป็นราคานี้เลยนะครับแต่ว่าขอจะขอช่วยเป็นเรื่องค่าโอนนะครับค่าโอนให้นะครับโอนให้ฟรีนะครับคันนี้ครับผมครับเพราะว่าราคาเปิดไม่แพงแล้วนะครับ ครับท่านท่านที่สนใจก็ทักทายเข้ามาคุยกันนะครับผมครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับจะหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับถ้าเป็นรถใหม่ก็ก็ ก็ดีครับแต่ว่าจะแพงหน่อยนะครับเวลาเราผ่อนอะไรแต่ว่าคันคันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับรถห้าประตูครับของ Toyota วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ